เริ่มต้นใหม่ สรุปนะครับก็คือ วิธีการนะครับสำหรับการเชื่อมราง นะครับที่ยังมีใช้ แล้วก็หรือไม่มีใช้แล้วก็ตามทีนะครับที่ยังใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันก็คือมีด้วยกันสามแบบ นะก็คือวิธีที่หนึ่งคือ Flash Butt Welding นะครับตัวย่อคือ เอฟ บี ดับเบิลยู วิธีการนี้นะครับใช้เครื่องเชื่อมที่เป็น Flash Butt Welding Machine นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราก็ไปดูว่ามันเชื่อมแบบไหนนะครับมาดูค่อยไปดูที่รายละเอียดนะครับตัวที่สองคือ Aluminothermic Welding ตัวย่อคือ เอ ที ดับเบิลยู วิธีการนี้นะครับพูดง่ายๆให้เห็นภาพเลยคือ การเว้นแกลบเอาไว้ นะครับแล้วเทวัสดุนะครับที่เป็น ตัววัสดุทดแทนก็คือตัวผงเหล็กนะครับหรือว่าน้ำเหล็กที่เป็นส่วนผสมทางเคมีของเขานี่แหละนะครับเข้าไปแทนที่นะครับก็ค่อยไปดูรายละเอียดกัน สองวิธีนี้ Flash Butt Welding กับ Aluminothermic Welding เรายังใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันอย่างแพร่หลาย นะครับโดยนะครับ Flash Butt Welding เนี่ยก็เอาไปใช้ สำหรับการเชื่อม เชื่อมรางรางสั้นนะครับที่ ยี่สิบห้า เมตร แล้วทำเป็นรางเชื่อมยาวคือเป็น แอล ดับเบิลยู อาร์ ส่วน Aluminothermic Welding เนี่ยส่วนมากนะครับส่วนมากนะ ก็จะเอาไปใช้ที่นะครับเชื่อมที่สนามหรือหน้างานเชื่อมต่อรางเชื่อมยาวอีกทีหนึ่งให้มันเป็น ซี ดับเบิลยู อาร์ นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ Gas Pressure Welding นะครับ Gas Pressure Welding ตัวนี้ ในอดีตเรามีใช้กันอยู่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นที่นิยมสำหรับการใช้งานในบ้านในการเชื่อมรางละเพราะว่า น่าจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับเพราะว่าวิธีนี้เนี่ย ไม่ได้เห็นมาร่วม โอ้ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ก็ยังมีใช้อยู่ในหลายประเทศอยู่นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเขาจะนิยมกันแบบไหนซึ่งในสเปคเนี่ยมันจะกำหนดไว้สามวิธีนี้เลยนะครับว่าก็คือเชื่อมด้วย Flash Butt Welding Aluminothermic Welding หรือ Gas Pressure Welding แล้วแต่คุณจะเลือกมันเชื่อมนะครับ ไปดูต่อ อ่ะดูหน้านี้นะครับไปดูวิธีแรกนะวิธีแรกคือวิธีด้วยเชื่อมด้วยเครื่องเชื่อม Flash Butt Welding นะครับ Flash Butt Welding Machine เป็นวิธีการเชื่อม Flash Butt ก็คือเชื่อมแบบต้านทาน ต้านทานยังไงดูนะครับ ที่เครื่องเชื่อมนะเครื่องเชื่อมนะ มันจะมีแผ่นตรงนี้นะครับ ที่มีลักษณะโปรไฟล์ แล้วแต่ขนาดรางที่จะเอามาใช้ในการเชื่อมของแต่ละโครงการนะครับเขาเรียกว่าตัวอิเล็กโทรด อิเล็กโทรดคืออะไรนะครับเห็นอย่างนี้คือแผ่นทองแดงถูกต้องไหมแผ่นทองแดงตรงนี้อิเล็กโทรดคือมีหน้าที่นะครับในการที่จะนะครับนำกระแสไฟฟ้าที่จะเกิดจากตัวตัว generator นะครับนะที่ผลิตจากในเครื่องเชื่อมมันนี่แหละหรือว่าต่อจากสายการไฟฟ้ามาก็ตามทีนะครับเข้ามาในระบบนะครับแล้วผ่านเครื่องเชื่อมตัวนี้ไอ้หัวแดงๆเนี่ยนะครับผมส้มเนี่ยนะ เปลี่ยนจากกระแสไฟฟ้านะครับ นะฮะจับเข้าไปที่ราง นะครับจับเข้าไปที่รางเปลี่ยนจากกระแสไฟฟ้า นะให้มันช็อตกัน นะครับเกิดความร้อนนะครับเมื่อรางช็อตแล้วเกิดความร้อนแล้วใช้ไฮดรอลิกดันเข้าไป นะครับให้มันหลอมเข้าหากัน นะเกิดความต้านทานนะครับเห็นไหมว่าในมีกระบอกไฮดรอลิกอยู่นะครับตรงนี้ อ่า นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณอ่า ประมาณ สี่ถึงห้า ทีแล้วกันแล้วแต่เครื่องเชื่อมแล้วแต่ละรุ่นด้วยนะครับ นะในการเชื่อมนะครับแล้วดันเข้าหากันซึ่งวิธีการเชื่อมแบบ Flash Butt Welding เนี่ยอาจะไม่มี gap นะครับก็คือให้เนื้อรางมันหลอมเข้าหากัน สรุปอีกทีนะก็คือนะครับกระแสไฟฟ้านะครับปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่ราง นะครับแล้วเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้เกิดเป็นความร้อน ช็อตกัน ระหว่าง วัสดุสองตัวก็คือรางสอง สอง สองท่อนที่มันต่อกันนะครับเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้เป็นความร้อนและความร้อนนะครับเมื่อเกิดความร้อนและเกิดการละลายตัวนะครับแล้วใช้ตัวไฮดรอลิกนะครับดัน ให้มันหลอมเข้าหากันก็จะมีระยะของ weld อยู่ประมาณ สองจุดห้า เซน สองถึงสองจุดห้า เซนรูปแบบนี้นะครับ อ่ะอีกทีหนึ่ง วิธีที่สองคือ Aluminothermic Welding นะครับก็คือการเชื่อมนะครับด้วยวิธีการ เว้น gap แล้วเอาวัสดุไปแทนที่นะครับ นะเป็นการกระบวนการการเชื่อมที่ต้องอาศัยความร้อนนะครับโดยการเผาหน้าตัดรางเรียกว่าการ preheat นะครับเพื่อให้ความร้อนนะครับของการ preheat เนี่ยนะครับหนึ่งแหละเพื่อ warm นะครับให้เหล็กนะครับหน้าตัดรางที่มันจะมันมันทำการได้รับการเชื่อมเนี่ยมันนะครับ มีอุณหภูมิที่เท่ากันหรือใกล้เคียงกันกับนะครับผงเชื่อมหรือเนื้อเชื่อมน้ำเหล็กที่มันจะไหลลงไปแทนที่เพื่อให้มันหลอมติดกัน นะมันจะมีคำต่ออย่างนี้ไปคำว่า preheat ไม่เพียงพอ นะครับก็คือการเผานะครับหรือว่าการ ให้ความร้อนนะครับที่หน้าตัดรางที่มันจะให้มันหลอมเนี่ยไม่เพียงพอเมื่ออุณหภูมิมันไม่เท่าหรือไม่ใกล้เคียงกันกับน้ำเหล็กหรือน้ำ ตัว ตัวน้ำเหล็กแล้วกันนะครับที่เข้าไปแทนที่เนี่ยนะครับนะมันก็จะทำทำการเชื่อมไม่ติดบางส่วน นะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันว่ามันมีรูปแบบไหนบ้างที่เชื่อมไม่ติดบางส่วนเป็นแบบไหนซึ่ง gap ที่เว้นไว้นะครับให้น้ำเชื่อมหรือวัสดุนะครับของผงเชื่อมที่หลอมเป็นน้ำแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปแทนที่ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับเรียกว่าเป็น standard weld gap นะหรืออีกแบบหนึ่งในกรณีที่ รอยเชื่อมมันมันมันพังแล้วต้องทำการซ่อมตัดซ่อม นะครับแล้วดึงรางเข้ามาเชื่อมให้เป็นยี่สิบอ่าให้มี gap ยี่สิบห้ามิลไม่ได้เนี่ยก็จะใช้เป็น wide gap ก็คือมีไซส์ตั้งแต่ห้าสิบจนถึงเจ็ดสิบห้ามิล gap นะครับเรียกว่า wide gap นะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับนะครับผู้ผลิตนะครับว่า ว่าว่าว่าจะมีมีมีไซส์ไหนรูปแบบไหนแบบไหนบ้างนะครับส่วนผงเชื่อมเนี่ยเขาจะเรียกว่า thermite welding portion นะครับแบ่งเป็นใช้สำหรับหัวรางหัวอ่อนนะครับก็จะเป็น แซด เก้าสิบ นะครับกับรางหัวแข็งก็คือ แซด หนึ่งสองศูนย์ นะครับใช้กับรางหัวแข็งนะครับ รูปแบบนี้นะครับในรูปเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมเป็น standard gap นะครับ standard gap weld ที่ ยี่สิบห้า มิลนะครับก็อยู่ ยี่สิบห้า มิลนะครับตัวที่มันเป็นนูนๆออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอ่าอ่าตัว reinforcement ก็คือตัวเสริมกำลังนะครับซึ่งจะต่างกันกับตัวรอยเชื่อมที่ของ flash butt ซึ่งมันจะมีตัวที่เป็นตัวตัว excrete ออกมาคือตัวส่วนเกินเนี่ยนะครับนิดเดียวเพราะว่าตรงนั้นคืออะไรคือมันหลอมเข้าหากันนะครับมันดันเข้าหากันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่วิธีการเชื่อมแบบอลูมิ aluminothermic welding เนี่ยนะครับก็คือตัวนะมีมี gap แล้วใช้วัสดุทดแทนแทนเข้าไปเพื่อเชื่อมรางให้มันติดกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เขาดีไซน์ให้มีตัวที่เป็นนูนๆออกมาเขาเรียกว่าตัว reinforcement นะครับเรียกว่า reinforcement reinforcement ก็คือตัวเสริมกำลังนะครับ รูปที่ สอง รูปต่อมาด้านล่างก็คือตัว wide gap เห็นไหม wide gap ก็จะหนากว่าหน่อย ใหญ่กว่าหน่อยนะครับ เป็นเบิ้ลสองเท่าของรอยเชื่อม standard นะครับ ก็เป็น wide gap นะส่วนผงเชื่อมและวิธีการเชื่อมมี สอง แบบนะครับใน aluminothermic welding นะ ก็จะเป็นแบบ one shot ก็คือมันจะมี mold ที่เป็น crucible เนี่ยนะครับ แล้ว one shot crucible นะครับ and portion นะตัวเบ้าหลอมเนี่ย ห <coughs> รือหม้อหลอมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า crucible นะครับ crucible คือแบบนี้จะเป็นโมนทรายนะครับเป็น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 หม้อทรายนะครับ ใช้แล้วก็คือทิ้งเลยนะแล้วแต่สเปคส่วนมากจะเป็นสเปคที่กำหนดมาของรฟมนะครับเขาใช้กันคือใช้แบบ one shot crucible นะคือใช้ครั้งเดียวเราทิ้งนะครับอีกแบบหนึ่งคือเป็น portion เป็นผงเชื่อมเทอร์มิตใช้แบบ crucible แบบที่เราเห็นแบบนี้ในรูปนะครับ เป็นหม้อแต่ว่าข้างในข้างล่างมันจะเปลี่ยนไส้นะครับจะมีไส้ของมันอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นจุกนะเปลี่ยนไส้มันนะครับ มี สอง แบบนะครับสองแบบ นี่ก็แบบที่หนึ่งนะเห็นไหมเป็นแบบใช้หม้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวไส้ของมันก้น crucible ข้างล่างนะครับนะเรามาดูนะครับ หน้าที่เด่นหลักๆของการเชื่อมแบบ aluminothermic welding เขาเอาไปเชื่อมที่ไหน การเชื่อมแบบ เอ ที ดับเบิลยู เนี่ยตัวย่อของมันเนี่ยมาจากคำว่า aluminothermic welding นะครับ ใช้เชื่อมราง ยี่สิบห้า เมตรก็ได้นะครับ ให้มันเป็น แอล ดับเบิลยู อาร์ ก็ได้ ซึ่งโครงการส่วนต่อขยายท่าน้ำแล้งเวียงจันทน์เนี่ยนะครับเขาไม่สะดวกกับการที่เอาเครื่อง Flash Butt Welding Machine เนี่ยนะครับไปเชื่อม เขาก็ใช้ทำการเชื่อมด้วย Aluminothermic Welding นะครับ ได้เช่นกัน ก็เชื่อมไปทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร ทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทีมงานของทางอาจารย์เนี่ยกำลังรอตรวจอยู่นะครับ ตอนนี้กักตัวอยู่นะครับ หรือโครงการบางโครงการที่มันไม่มีพื้นที่ที่จะตั้งเครื่องเชื่อมเครื่อง flash butt นะครับเขาก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันวิธีการเชื่อมด้วยด้วย aluminothermic welding เช่นงานโครงการปรับปรุงทางจากจิตรลดา สถานีจิตรลดานะครับสวนจิตรลดาไปหัวหมาก ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นพื้นที่แคบๆนะครับที่ถูกลุกล้ำด้วยชาวบ้านนะครับ ก็จะไม่มีพื้นที่ที่จะเอาพื้นที่ทำ depot นะครับเขาก็จะใช้ตัว วิธีการเชื่อมแบบ aluminothermic welding นี่แหละในการที่จะไปเชื่อมแทนนะครับ นะและอีกวิธีหนึ่ง ไม่ใช่วิธีหนึ่งพูดผิดนะโทษทีก็คือนอกจากใช้กับการเชื่อมให้เป็นรางเชื่อมยาวแล้วนะครับ อย่างที่บอกไว้คือรางเชื่อมยาวเมื่อมาติดตั้งที่หน้างานแล้วก็ทำการเชื่อมประสานเข้าด้วยกันให้มันเป็น ซี ดับเบิลยู อาร์ โดยการเชื่อม aluminothermic welding นี่แหละเข้าไป ตัวที่สามนะครับเป็นการเชื่อมแบบที่บอกไว้ว่าในบ้านเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับหายไปหลายปีแล้วนะครับ แทบไม่เคยเจอเลยประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วมั้งนะครับก็คือการเชื่อมแบบ gas pressure welding นะครับก็คือลักษณะการเชื่อม gas pressure welding เนี่ยคล้ายๆกันกับเชื่อมแบบ flash butt เลย แต่มันคล้ายกันแล้วมันต่างกันตรงไหน คล้ายกันตรงที่ว่าคือมันการเชื่อมต้านทานเหมือนกัน แต่ flash butt นะครับใช้ กระแสไฟฟ้าให้ความร้อน นะครับกระแสไฟฟ้าให้ความร้อน แต่ gas pressure welding นะใช้กระบวนการการเผา ด้วยแก๊ส และแรงดันด้วยลม นะครับเหมือนกับการ burn เลยพูดง่ายๆคือ เอาวิธีการของ flash butt และ thermit เนี่ยมารวมกัน thermit นะครับก็จะเป็นการ burner แก๊สนะครับอยู่ประมาณ เจ็ด นาที นะครับให้ได้อุณหภูมิเนี่ยจะมันหลอมได้เนี่ยพันกว่าองศานะครับ นะแล้วใช้ไฮดรอลิกดันเข้ามานะครับเหมือนกันเลยไหม flash butt flash butt ก็มันก็ดันเข้ามานะครับแต่ใช้ความร้อนจากการ จากกระแสไฟฟ้าที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะนะครับ แต่ตรงนี้ใช้แก๊สนะครับใช้แก๊ส ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็โดยปกติเขาก็จะเชื่อมกันอยู่ใน depot นะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็จะมีหัวตัว gas pressure เนี่ย นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาค่อนข้างยุ่งยากนะครับ รวมถึงแก๊สกับลมเนี่ยที่จะเอาไปเชื่อมเป็น แอล ดับเบิลยู อาร์ หรือ ซี ดับเบิลยู อาร์ หน้างานเนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยดังนั้นก็จะเชื่อมอยู่ใน depot นะครับเป็นซึ่งปัจจุบันวิธีการนี้ไม่ใช้ละ นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นะคล้ายๆเครื่องตัว trimmer เลยเห็นไหมครับ นะก็จะมีตัวแก๊สตัวลมนะครับ ตัวแก๊สตัวลม นะ รอยเชื่อมออกมาเหมือนกันเดะเลยกับ flash butt เห็นไหมครับเพราะมันดันเข้าหากัน นะครับให้ความร้อนด้วยแก๊สกับลมนะครับแก๊สกับลมแล้วก็ดันด้วยไฮดรอลิกนะ โอเคแหละสรุปนะครับการเชื่อมรางนะครับที่มีใช้บนโลกนี้เลยนะที่การเชื่อมแบบ flash butt welding นะครับด้วยการใช้เครื่องเชื่อม flash butt อ่า welding machine นะครับก็คือตัวย่อ ของวิธีการเชื่อมแบบ flash butt flash butt welding ก็คือ F เอฟ วี ดับเบิลยู นะครับวิธีการเชื่อมของมันก็คือนะครับใช้กระแสไฟฟ้านะครับนะครับผ่านอิเล็กโทรดของเครื่องเชื่อมนะ อัดนะครับ นะครับปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปที่รางสองเส้น นะครับแล้วนะครับปล่อยเปลี่ยนจากกระแสไฟฟ้าให้มันเป็นความร้อนนะครับแล้วก็ให้มันไฮดรอลิกอัดเข้าหากัน นะนี่คือวิธีการของมันนะครับเป็นรอยเชื่อมแบบต้านทานนะครับ วิธีที่ สอง ก็คือวิธีการเชื่อมแบบ aluminothermic welding ก็คือจะมี gap นะครับเว้น gap เอาไว้ให้วัสดุหรือว่าน้ำเหล็ก หรือว่าผงเชื่อมเนี่ยที่มันถูกหลอมไปเนี่ยเข้าไปแทนที่นะครับก่อนเชื่อมก็คือต้องทำการ preheat นะครับ preheat นะครับด้วยแก๊สกับลมนะครับตาม instruction ที่เขากำหนดมานะครับนะโดยด้วยการเชื่อมแบบ aluminothermic welding เนี่ยก็คือจะมี สอง แบบด้วยกันก็คือใช้แบบมา one shot crucible กับเป็น portion crucible นะครับ นะก็ ส่วนมากนะครับเป็น one shot เนี่ยจะเป็นสเปคของรฟมที่เขากำหนดมาให้ใช้ one shot โดยตรงเลยนะครับ นะก็จะใช้ในกรณีที่นะครับเชื่อม นะเอาไปเชื่อมเป็นรางเชื่อมยาว จากรางสั้นเป็นรางเชื่อมยาวแล้วรางเชื่อมยาวเป็นรางเชื่อมยาวแบบไม่จำกัดก็ได้ นะครับตัวย่อของ aluminothermic welding ก็คือ เอ ที ดับเบิลยู นะครับและตัวต่อมาก็คือ gas pressure gas pressure คือการผสมกัน นะครับ combine กันระหว่างการเชื่อม flash butt และการเชื่อมแบบ aluminothermic welding ก็คือนะฮะเป็นเชื่อมแบบต้านทานที่เปลี่ยนจากกระแสไฟฟ้าให้มาเป็นใช้แก๊สกับลมในการที่จะให้ความร้อนมันแทน นะครับก็คือ สาม วิธีนะสรุปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักกันก่อนสัก สิบ นาที เดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนของการการตรวจสอบคุณภาพนะของการเชื่อมต่อไปครับ โอเค